โอ้โห มันเล่นควบคู่เลยเหรอ มา โอ้โหนัดเดียวจ่อเลยนี่ เอาดิ โอ้โหนัดเดียวจ่อสิครับรออะไร
無限に舞う銀色の花、颯のごとく宵闇を切る。もう朝焼けを待つ暇などないから光を放て今一緒に。 Check one two break on break down What's up 君もよ Never know.
ป่าทุกคนเต็มตัวหรือยัง โอเค เดี๋ยวเราเป็น ผมเปลี่ยนเป็นหอกสายฟ้าก่อน 1 2 3 เริ่ม เปิดแล้ว แสง โอ้โห จอขาวเลย จอขาวเลย โอเค เปิดประเดิมเลยครับผม โอเค อย่างแรกคือเราจะต้องปราบราดากอนก่อน โอ้โห เจ๊ เรียบร้อย เรียบร้อย หลุดพ้นจากพัฒนาการแล้ว ล้มดิครับ เป็นไง นี่ไง นี่ไง มาแล้ว หยิบค้อนแป๊บ สั่นและสั่นและ วิธีเปลี่ยนผมแบบรวดเร็ว <laughs> โอ้ ดูจากมุมนี้เหมือนทอใน หมาสิบคนชนเทพเลย <laughs> เอาดิ นี่แขนอีกข้างหนึ่งเป็นแขนสีดำมืด เหมือนอีวา01โอ้ ตรงกลางเป็นโลโก้ Elden Ring เหมือนโลโก้ปกเกมเลย Damn แล้วเสียงเพลงก็เอาซะมันเลยนะ มาแล้ว ราดากอน บัญญัติแห่งทอง มา บัญญัติแห่งทองเหรอเพื่อน โอเค โอ้โห ฮึบ หลบก่อนหลบ โอ้ โห โอ้โห โดนเต็มๆ หลบก่อน หลบก่อน มา โอ้โห โดนเต็มๆ เข้าทุกดอก นั่นไง โอ้โห แป๊บนึงนะ ฮิวแป๊บ มา เอาดิ อ้อโอ ฮึบ มา เอาดิอ้อโอ ไม่งามละ โอเคมาระยะพอเหมาะ เอาไปดิเอาไปดิเอาเข่าสุด สวยสิครับงานนี้ เป็นไง โอ้โดนเต็มเต็มเอาเพื่อนเราตายไปหนึ่งแล้ว เอาแย่แล้ว เอาผมเผลอกิน ยาฟ้ามากเกินไป มา เอาดิ เฮ้ยโอ้โห โดนทุกดอก เฮ้ยโอ้โหโดนทุกดอก วาร์ปได้ด้วย วาร์ปได้ด้วยอ่ะฮะ โอเค มา เฮ้ยเฮ้ยต้องระวัง มา เอาดิเป็นไง เต็มเต็มเต็มคาราเบล มาหนึ่ง ปาเฟสสอง เป็นศพเลยนอนเป็นผักเลยเพื่อน นะ แล้วไงต่อ โอ้ มือขนาดยักษ์ และหลังจากนั้น ด้านมืดก็เอาเขาไปอยู่ด้วยลงอเวจี โอ้เสียงเพลงผมคิดว่ามันเพราะนะ อ๋อเดี๋ยวมันดาบตกทอดเทพเจ้านี่ว่า โอ้โห นี่เองมาจากดาวดวงไหนวะเนี่ยโอ้โห ลำตัวเป็นกาแล็กซี่ทั้งตัวเลย โอ้โหผมว่านะไอเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกมากกว่านะ เกมโคตรสวย เหมือนเป็นกาแล็กซี่อ่ะ นี่ไง เฮ้ยสวย เพราะมันคือ อสูรแห่งเอลเดน บอสตัวสุดท้ายของเกมที่แท้ทรู ระวังมันพ่นไฟ โอ้พ่นไฟเนี่ยอันตรายเหมือนมังกรในเกม Elden Ring ทั่วไปเลย ระวังมันสะบัดดาบนะ เวลามันสะบัดดาบที่โคตรอันตรายเลย มา โอ้โหสปอนสกายนี่เก็บเงินแป๊บเมื่อกี้ตาย โอ้โห มาเดี๋ยวช่วย ทำไม ไกลเกินไป โอ้สวย สวยแต่ damage ที่มันจะโจมตีไม่สวย หนีไปก่อน เพื่อนหนีทัน แล้วมันไปไหนอะ ข้างหลัง ระวังมันปล่อย funnel ใส่นี่เราตายได้นี่ไงนี่ไงโอ้โห รอดได้ไงวะ เดี๋ยวระวังระวัง โอ้โหแสบตาเลย แสบตาเลยนี่มานี่เลย หมา ไปไหนแล้ว ระวังวะมันจะตะบัดดาบไหม โอ้มันปล่อย funnel อีกแล้ว รีบหลบโดยด่วนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโดนเต็มเต็ม อย่าเพิ่งหันมาทางนี้เพื่อนหิวเลือดแป๊บ มา โอ้ damage แอบโหดอยู่ เป็นไง กินยาฟ้าก่อน เอายาฟ้าผมหมด หมดเกลี้ยง โอ้โหเกือบโอ้ไม่เกือบละไม่เกือบละนี่โดนเต็มๆนะโอ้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  โอ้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 โหโอ้โห ไม่เกือบละจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหใครมาจุดพลุแถวนี้เนี่ย มา เอาเพื่อนเราตาย แย่แล้วเหลือเราคนเดียวอีกแล้ว โอ้ตายแน่ๆสั้นๆเลยตายแน่ๆ โอ้โหโอ้โห โอ้ เรียบร้อยดีครับตายดีครับ เดดสมอลเล่ มันต้องเว้นระยะห่างด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนสองคนใส่แทงตีโคตรไวเลย เอาดิ ไปนะ โอ้โห โหสองคนนี้สายแท้งตีโคตรไวเลย เต็มเต็มดิเต็มคาราเบล ปึ๊บโอ้โห มา อุ้ย เกือบโดนละ ระวังรอบที่3นี่ไง มันเน้นกดทับ ที่มาของคำว่าแรงกดดันไงล่ะ โอ้โห เอาเพื่อนสายแท้งสองคนมาสู้นี่เหลือครึ่งหลอดโคตรเร็วเลย โอเคมา เอามานาหมด มา โอเคแหวนวงแหวนรีบหลบโดยด่วน หลบโดยด่วน โอเคมาอยู่ฝั่งนู้น ผมระวังนะยิงดาบระยะไกลอะทำผมตายหลายรอบเลย มา มา โอ้โห เอาดิ ปาช่วยเพื่อน โอเค มา เอาไปดิ เออระวังระวัง มา เออเอาดิ ไปนะกินยาก่อน โอ้ ทีเดียวเหลือครึ่งหลอดเอาดี มาระยะไกล อันนี้ไกลเกินไปอู้ มาตรงเนี้ยพอเหมาะเลย มา โอเคเดี๋ยวรอรีหลอดเขียวก่อน มา โอ้ยระวัง โอ้ skill นี้มาหนีก่อนเร็ว เอา skill เอ้ยผมโดนแย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห เกือบตายไม่น่า มา อีกนิดเดียวเอง เอาดิ โอเคมันพ่นไฟละ จังหวะนี้ ได้ฉวยโอกาสแล้ว เรียบร้อย มา โอ้ ในที่สุดกว่าจะจบ โอเค อัญเชิญแลนนี่ จบแล้ว เย้ ในที่สุดก็ปราบบอสตัวสุดท้ายได้แล้ว วู้ฮู้ แต่ก่อนจากกันไป ตอนนี้ผมยังมียาสีฟ้าเหลืออยู่เปล่า มา โอเค โยนหอกสายฟ้าโชว์หนึ่งทีดิ